สวัสดีครับเอ่อนี่คือการสาธิตอาหารเสริม LifePak นะครับ ต้องมีอะไรบ้าง หนึ่ง ต้องมีน้ำเปล่า นะมีช้อน นะครับ แล้วก็เส้นเอ่อมาม่า มีเบตาดีน นะ เป็นยาแดง แล้วก็ LifePak ครับ อันนี้ผมบดละเอียดไว้แล้วตรงนี้นิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ยาแดงเข้าก่อน ใส่ยาแดงเข้ากับน้ำนะครับ ให้สีเข้ม เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาม่า ใส่เข้าไปในนั้น แล้วก็แอบกินนิดนึง อร่อย รอสักพักหนึ่งนะครับ จะเกิดจะเห็นได้ว่า เส้นมาม่าเนี่ยนะครับ เปลี่ยนสี ก็คือว่าดูดซึม อนุมูลอิสระหรือออกซิเดชัน ของอนุมูลอิสระนะครับ เกิดขึ้น ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับ อวัยวะร่างกายเรา เช่น ปอด หัวใจ ลำไส้ หรือเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับผม ก็คือโดนทำลายนั่นเอง นะ ส่วน LifePak เนี่ย เป็นอาหารเสริมวิตามินเกลือแร่ นะครับ ที่มีสารต้านทานอนุมูลอิสระที่สูงและเหมาะสม อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป อืม จะเห็นได้ว่าน้ำนะครับ เริ่มเปลี่ยนเป็นสี นะครับ แรกเป็นสีขาวก่อน เป็นกับธรรมชาติ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม นะครับ แปลว่าฤทธิ์วิตามินซีเนี่ยนะครับ ก็ออกมาละลายน้ำ ได้ดีขึ้นเพื่อการดูดซึม แต่ให้ดูสังเกตว่า เส้นหมี่นะครับ เส้นหมี่ของมาม่าเนี่ย กลับคืนสภาพ ได้อย่างเดิม สะอาด ใสสะอาด นะ ขาวสะอาดแบบเหมือนเดิม ลองให้คิดแบบอย่างว่าอวัยวะร่างกายเราเนี่ยนะครับ ในร่างกายเนี่ย ได้ กลับมา ขาวสะอาดเหมือนเดิมได้นะครับ แบบนี้จะดีไหมครับ เป็นการสาธิตง่ายๆนะครับผม อลองไปใช้กันดูนะครับ